สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้มาพร้อมกับน้องแป้งหน้าสดมากเลยนะคะจริงๆวันนี้เนี่ยน้องแป้งจะไปแปลงโฉมหุ้ยอะไรคะนะคะก็จะไปแต่งเสริมสวยที่ร้านของน้องแล้วก็วันนี้น้องแป้งมีงานจะไปถ่ายแบบเหมือนในยังไงอ่ะก็วันนี้จะมีช่างภาพมาด้วยนะคะแล้วก็มาดูกันนะคะทุกคนคะว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็น้องแป้งจะถ่ายออกมาไปเป็นแนวไหนนะคะอาจจะแบบ เออแตกต่างทุกครั้งที่เราเคยถ่ายแบบเออทุกครั้งเนี่ยเราก็อาจจะแต่งแบบเหมือนใส่มงใส่ชุดใส่แบบไตขืนผ้าพันหัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่รอบนี้น้องแป้งก็ยังไม่มั่นใจตัวเองเลยว่าจะแต่งออกมาในแนวไหนนะคะตอนนี้เราจะไปถ่ายสถานที่เนี่ยก็ซึ่งจะไปทางชนบทมันอาจจะออกในแนวคลาสสิกแบบ Amazing แบบนี้เลยค่ะ <laughs> ทำให้ทุกคนตื่นเต้นไปก่อนจริงๆแล้วน้องแป้งก็ตื่นเต้นเลยนะคะว่าเรายังไม่เคยไปด้วยนะคะจุดตรงนี้ทุกคนรอดูด้วยนะคะเป็นกำลังใจน้องแป้งสาวเชียงตุงด้วยนะคะจะเก็บภาพเก็บบรรยากาศทุกมุมมองเอามาให้ทุกคนได้ชมแบบเต็มที่บึ้มบึ้มบึ้มเลยนะคะโอเคเราขอขับรถไปแต่งหน้ากันก่อนเลยนะคะตอนนี้อืมอืมอืมฟิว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  ตอนนี้น้องแป้งก็แปลงร่างมาแล้วอ่ะ ตอนนี้น้องแป้งก็อยู่ที่ร้านเนาะคือวันนี้เรามาแต่งแบบเหมือนในแนวสไตล์แบบเบาๆบ้านๆนะคะก็น้องแต่งให้แล้วตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะคือเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายเนาะก็ตอนนี้เราจะออกไปถ่ายกันเลยนะคะเมื่อกี้ช่างภาพมาแล้วไป ดูตอนนี้เราออกไปกันเลยวันนี้ปิดร้านนะปิดร้านแต่งแต่งหน้านางแป้งโดยเฉพาะเลยนะบึ้ม นี่น้องแป้งก็มาถึงถึงที่ชนบทเอ่อหมู่บ้านบ้านนกแล้วนะคะแล้วก็ช่างภาพของเรานี่อยู่ที่นู่นนะคะ เออตอนนี้เราก็จะ ไปถ่ายน่าจะเป็นมุมตรงนั้นอะ
ขึ้นเลยใช่
อะไรกันนะพี่นะ กินขนมไหมล่ะ คือระหว่างรอช่างภาพเตรียมอุปกรณ์นะคะ เราจะมาดูก่อนสถานที่นี้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าถิ่นนะคะสาธุเราขอมาถ่ายรูปนี้เฮ้ยคือแบบอุดมสมบูรณ์มากเลยอะ บ้านนกนะคะดูดีน้ำใสด้วย
เจ้าเมียปะ
เจ้า
โอ้โห มาสั่งพอ เหรอ
นี่
เอ้เป็นก้อนลง
เป็นก้อน
มันมาสร้างพ่อเนาะ
มาฝั่งนี้ น้องไปเอาเสื้อมาอีกตัวนึง เอาปะแคบหัวนี่ขาวเนี่ยขาวเราย่องเลย
พัก พักครับพี่
อ๋อหมูฟ้าเขาย่อง จะว่าอีที่ไหน อะไรอยู่อะไรอยู่ที่นั่นนี่เนาะ
อะไรวะ
ไม่มันเกี่ยนเนาะ
เดี๋ยว ที่นั่นตั้งน่ะ
เออ ไม่ว่าเป็นห่วงก้นเป็นห่วงกล้องนะตกกันแน่นะ
เขียนเนาะ
โอ้ยยังติดคอเนี่ย
อะไรวะ
อืมอะไร
เขี้ยวอะไรจะยิน
อะไรติดคอนางแฟง อันนี้เสือน่ะ ไม่ซื้อมันทับอมอัพมันถึงถึงทางหลิวเนี่ย
ครับ
อัพนะจริงมัน
โอ้
โอ้
ตากล้องเราตากล้องเรา
ระวังนะคะเราลงทุนมากเลยอะ ที่เขาลงทุนมากเลย ตอนนี้นางแฟงจะลงท่าอะไรต้องคิดก่อนนะนี่ ไปอินเดียไปอินเดียอิน
บีบ
อินเลไม่ใช่อินเดียอินเลในตองเจียคือแบบพี่เขาสุนตาเยอะมาก
แต่มันก็เห่ากุ๊บยิงนั่นเนาะ
อ๋อ เนาะ อีแม่ก็ว่าเอาจองเหเอากูเห ฮัลโหลกูพี่ได้
กุ้มอืม
ญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่น
ตื้อกะ
อืม
ทำอย่างไร
อ่า เออครับ
นั่งกี่มั้งนะ
วินวินไม่ไผ่ก็ไหนวินกับไผ่ก็
อะไร
ยัง
คนเนี่ย
นั่งเลย
นั่นเหรอ
เออ
เอ้ยอะไร
ไหนวะ
อันนี้
เลยถ่ายนี้ถ่าย
อยู่ฮะ
ระวังเด้อระวังเด้อ
อะไร
แฟดกำลังมา
เออต้องทำทำท่ายังไง
กำนะ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
ให้ไหม
ก็ไม่ได้ว่าพี่ยองอะ
มาบ้านแล้วทุกวันเลยวะ วันนี้เลยนะ ทุกวันนี้ เปลี่ยนแบบเพื่อนเราเนี่ย อืมเอา เขา ต้องคุยปัจจุบันนี้ครับ มือแผนแล้วเห็นไหมแบบเขามือแผนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยนะ
ใช่ไหม
สุขาสุขาไหน
มันยองยองสักหน่อยก็ไม่
มันปืนเขาเล่งไก่ไว้เหรอ
นี่แหละ
ที่นู่นเหรอใครเนี่ยชื่ออะไรวะ เอาซินขึ้นเลยวิน หนึ่งสองสาม นี่เนาะ
เดี๋ยวนะเอาเอาน้องออกมาเลย
เดี๋ยวเนี้ย บอกว่าเดี๋ยวละ
มันมันเผ็ดข้างนอกอะเนาะ
เออ
ไม่นุ่มไหมเนี่ยเขาเราเอาไม้เนี่ยเราจะลงแพแล้วเออนี่เป็นไม้แสงโซลาร์เซลล์
ที่กันที่เดียวที่กันเป็น
เอออาทิตย์กันเราเป็นไม้นั่นน่ะ
เอาลงเหรอ
ได้พี่
ไหนเออน้ำมันไม่เหยียบไม่หรอ
เฮ้
มันมาโจ้
จมไม่เคยกับกูมันไหลกะ
หมดลิ้นน้ำมา
หมอหมอ หมอหมอเลยนะ
มาครับบอกกันหน่อย
ฮะ
ฮะ
บอกมาครับบอก
เออ
แต่ก็ยืนไม่ไม่เป็นไร
อ๋อยังไม่เป็น
โอเคหมอหมอลุยน้ำแหละ ไปได้แล้ว
จานจานว่างได้น่ะ
เนี่ยไม่มันมีเป็นอันนึงวะ ผมน่าไม่เอาออกเยอะเนี่ย เนาะค่ะ
เอาไม่ยาวๆนั่นสิบลงกับทางเราพี่
เออไม่อันนี้
อืม
ลึกนั่น
เออโอเค
มันมีก๊อกเก้ นั่นแหละ ทีนี้ฉันจะถ่ายยังไง
นี่นี่ อย่าง
ดูนางแปลงถ่ายท่าเลยนี่
ได้เนาะ
เจอไม่อยู่แต่ว่า ดินมาเห็นได้ไหม มันเห็นโตกันเนาะนะ
เป็นยังไงพี่พี่ค่อนตัว
ไม่ใช่กูมันอันนี้เป็นไรอย่าง
มันไม่มันไม่ไหล
แต่ตอนนี้ท่า ไข่สีพอดท่านางในเฮนาเขาโย
อืม
เอาแต่ได้เอาไก่อินกันเลยเออกำก็เอาเข้ามาขึ้นมา
ถ้าเก่าอ่ะ ของเราอีกนะ
ไม่มันกะเลย
พอเนาะ
เอาไม่กำนั่น ลึกด้วย โอ้โห โอ้โห และเอออีกอะไร ยังไม่มั้งนะไม่ดีฮักอ่ะ
ถอนไม้มาช่องกันเนอะ
จะนอกก็จะนอกรอ
ก็มาจะหน่อยก็มา ก็จะหน่อย
เออปล่อยไหลอ้อมนะ
ก่อนไม่ฮีไว้กันหรอ
มันไม่ใช่เมียวมัน
หยุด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 โอเค
เสร็จป้องกันเลย
นะ
အင်းဒါမရတော့ဘူးကွာ
โอเค
อืมมาละ
ကိုမင်းနဲ့ရှေ့ပြီးသူ
โอ้มันอยู่นี่ มันเหลือไม่เก้าไม่ทางอันนึงกันเลยเก้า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  โอเคได้ละ อืม มา เอาแล้วนี่คืออะไรอุปกรณ์ นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้าคือตอนนี้เราก็ถ่ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปถ่ายที่นู่นแล้วก็เราถ่ายไปถ่ายที่แพแล้วก็เราไปถ่ายที่ในทุ่งนาโอ้ยไม่ใช่สิ
หัว
จะไปไหน กาวมือเอาของไว้ที่นี้ ของเนี่ยไว้ที่นี้ก็ ระวังคือมีมดนะ เนี่ยมันเป็นโคกหนองนาของแท้เลยนะเนี่ย คือมันเป็นธรรมชาติหนองเขาคือใหญ่มากอันนี้อยู่อำเภอเมืองลังนะคะมันเป็นเส้นทางอะไรอะพระธาตุจอมดอยอะค่ะ โอ้ มีมะเขือด้วย เขือคือยาแท้ ลูก <laughs> เอาลูกเป็ดนะนะทางดีนะ อันนั้นจุดนั้นเลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงไก่ นั้นจุดนู้นก็คนอยู่ อือฮึ อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรไปแล้ว อ๋อจุดนี้เขาเก็บน้ำ โอ้แหลมจริงล่ะเฮ้ยมันมีทางนี่นะ ขับมอเตอร์ไซค์มานี่ได้นี่ เอ้า มันเป็นในในหมู่บ้านแบบเนี้ย โอ้แล้วข้างในมันจะมี อันนี้ก็จะเป็น <laughs> มดกัดเหรออ้าว เห็นกระโปรงนางแปงเปิดหมดแล้ว ดิโอ้โหหนองเขายาวมากเลยอะดูดิ ดูแบบไม่สุดสายตาเลยนะเนี่ย โอ้คือสวยงามมากตอนนี้เรากำลังจะไปหามุมแบบสวยๆกันอีกแล้วนะคะเนี่ย โอ้หนองเขายาวเตโน่ โอ้ดูคือแบบมันมีอะไรนะ เออ ภูเขาต้นยางนี้ด้วยอ่ะ โอ้ดูแบบไม่สุดสายตาจริงๆ อ่าฝากเป็นกำลังใจผลงานของน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะจะออกมาภาพเป็นแบบไหนต้องรอติดตามชมทางเพจ เราจะเอาไปโพสแบบสวยๆให้ได้รับชมกันกับธรรมชาติเชียงตุงนะคะ นี่ โอ้โห แต่ละคน เอา เอาอะไรอ่ะ เอาบ้าน โอ้น่าจะสุดแล้วสุดแล้วค่ะน้อง สุดแล้ว ขออนุญาตเก็บนี่นะคะ
มองได้เนี่ย
ใช่สิ เจอ
อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเก็บ มาเก็บดิ
ต้องไปเก็บกันเลยนะ
โอ้ยอยากกินน้ำพริกมากเลยดูดิ อโลโอเรื่องหมอกน้ำมันนะ หอมนะ หมอกน้ำเอาเก็บเก็บใส่ฟองไว้กัน เอาตั้งไม่กิน
ว่าอะไรก็ล่ะ
เดี๋ยวมาเอา ถ่ายแบบก่อน โอ้นางเตียนน่ารักรู้ผักต้านะ มันเป็นอะไรอ่ะน้องมันคืออะไร
<laughs> มันคือ ดิน
มันคือมันคือต้นหญ้า โอ้
มองมองอ้ามเขาเลยเอาไปทอง
น้องสองผาสายเนี่ย
สองพันสองพัน
สองผา อะไรอะ ไปเสร็จแล้วแล้วถ้ากลับอะไร เสร็จแล้วเล่นน้ำสนุกมากที่นี่วิวสวยจริงๆนะ
เสร็จแล้ว
เออเหมาะสำหรับแบบคนที่รักธรรมชาติมากๆเลยอะ จริงดูดิมันอุดมสมบูรณ์ไปไปหมดเลยไปแล้ว ไล่ใช่ไหม
ได้
ไล่ไหม
ไล่
ไล่อยู่เนาะ
ไล่
แต่เตียที่ไหนเขากันนั่งที่นั่นอยู่ที่นี่ไทย
โอ้ทางนี้ทางนี้
ฮะ
ทางนี้เป็นนั่งด้วย
หัดใต้กันเนาะ
<laughs> นั่งอะไรติ๊กต็อกพี่
我跳进了。
น้องมาฉันเล่น ติ๊กต็อก หน่อยดิ คือตอนนี้ขากลับใช่ไหมนางเป็นก็ได้ดอกน้ำกลับบ้านด้วยนะคะขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าที่เจ้าที่อ้าวหนูขอเก็บไปกินนิดนึงนะคะมันอร่อยมากเลยค่ะ <laughs> บอกเจ้าป่านะคะก็ตอนนี้เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บอุปกรณ์กลับค่ะ นู้พักอันนี้ก็มีฮะ
พักอย่างนั้น
พักจะคือ
ย้ายเขาสำคัญเนี่ย
พักจะคืออันบนแกงพักละเล่นะนะ นางแปงรู้จักผักป่าด้วยนะคะอาหารป่านี่ไง
นี่นี่อันนี้อันนี้ใจไหม
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่อันนี้ไปแกงใส่อันเนี้ย อันนี้ก็ใช่อยู่
ใจอยู่มั้ง
นี่ไง
อันนี้เคย
อันนี้จะเป็นที่เราไปแกงใส่อันนั้นน่ะ ผักเราอะไรอ่ะลมมิดอ่ะแกงลมมิดโอ้ยอร่อยฟินอ่ะดูดิอู้
เอามา
อยู่แถวนี้นะคะไม่มีที่ว่าอดหรอกด้วยนะโอ้ยเยอะมากเลย
สมบิดอ่ะ
ไม่เอาแล้วอันนี้ ฉันไม่เอาเออ กลับแล้วนะคะ หลังจากที่ไปถ่ายภาพมาแล้วอันนี้ก็ตบรางวัลไม่ใช่สิตบรางวัลให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแป้งเลือกก่อน เอาตบมือตบมือ เดี๋ยวคนเลือกแป๊บนึง คือตอนนี้เราก็มาแวะกิน จะกินอะไรมันจะมีเนื้อแพะเนื้อหมูเนื้อไก่เอ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่แล้วก็สามชั้นใช่ไหม สามชั้นเนาะหนึ่ง แล้วก็เนื้อไก่เอ่อ อีกจังอะเอาเนื้อหมูธรรมดาด้วยนะ เออ
ไม่มีภาษาไทย
ไม่มีเลยจ้าแต่ก็มีภาษาจีนภาษาอังกฤษทุกคนอ่านได้ เอ่อ จะเอาอะไรเดียว อยากกินมันฝรั่งด้วยอ่ะ อืมอยากกินอะไรอ่ะ หมักยุ่มบตีก็มีงงยิ้นผิวอ่ะอ๋อเอาอะไร
มามา
ไม่เอาใช่ไหม สวยเป็นแบบนี้ก็ อันนั้นมันเป็นขนมจีบเนี่ยนะน้องมันใจแบบว่าพวกดอกไม้นะ มันจะเป็น อัดหมูเนาะเห็ดเข็มทองไม่มีต่อเลยเลย เห็ดเข็มทอง
อ๋อเราไปอยู่เสมอ
มาลามาลาข้าวซวยว่ะเอาได้หนึ่ง ดูอันนี้ก่อนดิ เมื่อกี้เรานั่งเรานั่งเจ็ดก็โอเคแล้วเออเมื่อกี้เรานั่งสิบเก้า อันนี้มันจะมีเหมือนเหมือนอันนี้ด้วยนะกินกุ้งไหม อันนี้ก็เป็นหน้าตาที่เราสั่งไว้โอ้ยน้องแป้งคือขัดกุ้งไม่ได้ค่ะมีเพลงมีเพลง